ท่าที่สอง
ต่อไปนะคะ เตรียมตัวสับ สับนะคะ
สับในสับนอกดึงสะโพกไปด้านหลัง
half squat
ดึงสะโพกไปตึ้ง
ไป ไป พี่ซินตก
ไม่มีใครเสียบตัวเอง
<laughs>
ฮึบ
ไป
ฮึบ
ฮึบ
ฮึบ แขนเป็น half squat ตูดก็ตึงได้นะเนี่ย
จริง
ลงให้ถูกแล้วกัน
เนี่ย โอ้โห หัวใจมาเยอะเลยนะคะ
ดึง ตูดไปข้างหลังดึงสะโพกไปข้างหลังนะคะไม่ใช่แบบย่อตรงๆตัวดิ่งๆเข่าเจ๊งนะ ดึงสะโพกไปข้างหลังทิ่มก้นไป
เนี่ย ดึงพอยัง
น่าจะกระแทกก้นจะกระแทกหน้าฉันอยู่แล้ว
เนี่ย เอาให้แบบก้นกระแทกไปเลย
ฮึบ ฮึบ
ไป
ฮึบ
เร็ว
4
3
3
2
2 1 0
1 0 ไป
ท่าต่อไปเตรียมตัวบิดเอวตีเข่า4 3